พัตเตอร์ดีใจไหมครับ ที่มีพ่อที่รักพัตเตอร์มาก
ดีใจครับ
ๆแล้ว ถ้ามีพ่อที่รักพัตเตอร์มากๆอีกคนหนึ่ง พัตเตอร์ก็จะดีใจใช่ไหมครับ
ดีใจครับ
พัตเตอร์ครับ อาพีม เป็นพ่อของพัตเตอร์นะครับ
แล้วพ่อวิกิตนะครับ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อเล่านิทานให้ฟัง ดีไหมครับ
ดีครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าชายวีกิจ ส่วนอีกคนหนึ่ง ชื่อว่าเจ้าชายพีม เจ้าชายพีมได้ไปรักกับเจ้าหญิงพลับพลา แล้วทั้งสองคน ก็ได้ให้กำเนิดเจ้าชายน้อยด้วยความรัก ที่มีชื่อว่า เจ้าชายน้อยพัตเตอร์ ต่อมา ก็มีปีศาจร้ายตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมา เจ้าชายพีมก็เลยออกเดินทาง เพื่อไปปราบปีศาจร้าย
เจ้าชายพีม ติดภารกิจต้องไปปราบมังกรร้าย ก็เลยฝากเจ้าชายน้อยพัตเตอร์กับแม่ให้เจ้าชายวีกิจเพื่อนรักคอยดูแล เจ้าชายวีกิจก็เลย รับทำหน้าที่พ่อคอยเล่น และก็คอยดูแลเจ้าพัตเตอร์น้อย ด้วยความรัก
ไม่นาน เจ้าชายน้อยพัตเตอร์ก็โตขึ้น เจ้าชายพีม ก็กลับมาจากการปราบมังกรร้าย กลับมาอยู่กับเจ้าชายน้อยพัตเตอร์ กับเจ้าหญิงพลับพลายังมีความสุข
พัตเตอร์ เข้าใจที่พูดไหมครับ
เข้าใจครับ
พัตเตอร์ครับ พัตเตอร์รักพ่อพีมอีกคนหนึ่งได้ไหมครับ
พัตเตอร์รักพ่อพิมพ์ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ